สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณเล่าเราขยายนะคะ พื้นที่ข่าวที่คุณผู้ชมทางบ้าน ร่วมกำหนดประเด็นการเล่าเรื่องกับเราทั้งสองคนได้ค่ะ เป็น magazine on air 30 นาทีที่อยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็พูดคุยกับเราผ่านทาง Facebook Live ด้วย เจอกันทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ 4 โมงครึ่งก๊อตรัตนพลและฟักแฟงวิภาพรรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
ครับวันนี้มีหลายเรื่องความเคลื่อนไหวของภาคพลเมืองที่ชวนคุณผู้ชมติดตามและขยายนะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างติดตามครับ
ฐานะที่เป็นคนม่วงงามก็รู้สึกดีใจ
พี่น้องม่วงงามลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับในการปกป้องทรัพยากรหาดทราย ปกป้องชายหาดได้ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้มีความหมายมาก
ลำบากอย่างนี้จะทำไงอะ
คือไม่มีใครมาช่วยก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เราสามารถฟ้องกรมชลได้หรือไม่
ได้รู้เกี่ยวกับประวัติจังหวัดสกลนครเพิ่มขึ้น
คนเดินเห็นคนใช้พื้นที่ พาเด็กมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยผมคิดว่าเฮ้ยมันก็เลยเป็นโมเดลทดลองสร้างนวัตกรรมทางสังคมอย่างนี้ดีกว่า
หมอจะต้องทำความสะอาดล้างมือแล้วก็ใช้หมวกคลุมหัวให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนลงน้ำสมุนไพรของเรานะคะ
มีหลายเรื่องต้องเล่าสู่กันฟังนะคะคุณผู้ชมและเรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้อยากจะเล่าถึงวันสำคัญของชาวบ้านที่หาดม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาวันนี้เป็นวันสำคัญของชาวบ้านนะคะ และเป็นวันที่สำคัญสำหรับการกำหนดชะตาชีวิตของชายหาดในประเทศไทยด้วย เพราะวันนี้ได้เห็นบรรทัดฐานใหม่ๆ ต่อการพิจารณาเรื่องชายหาดนะคะคุณผู้ชม คือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวบ้านที่หาดม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด อยากจะให้มีการพิจารณาว่ายกเลิกได้ไหมโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นบริเวณหาดม่วงงาม ทีนี้ศาลปกครองท่านก็มีการพิจารณาในชั้นต้นนะคะคุณผู้ชม 30 มิถุนายนปี 63 ปีที่แล้ว ก็มีคำสั่งบอกว่าให้คุ้มครองชายหาดม่วงงามชั่วคราวชะลอการก่อสร้างทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองอะค่ะคุณผู้ชมก็อยากจะสร้างต่อนะคะ ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกรมโยธา ก็เลยยื่นอุทธรณ์ นำมาสู่วันนี้แหละที่บอกว่าเป็นวันสำคัญ เพราะว่าศาลปกครองท่านนัดฟังคำสั่งกันอีกรอบหนึ่งสรุปแล้วคำสั่งในวันนี้ศาลปกครองมีคำสั่งชะลอการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นที่ม่วงงามเป็นการชั่วคราวไว้ก่อน
ครับ
ก็คือคุ้มครองชายหาดเป็นการชั่วคราวนะคะ คือต้องบอกว่าชาวบ้านยิ้มได้แบบอลุ่มเจาะอ่ะก็
ตอนนี้ยิ้มได้
คือยิ้มอลุ่มเจาะคือยิ้มแบบอมยิ้มได้ก่อน แต่จะยิ้มแบบกว้างๆใหญ่ ๆ ได้หรือไม่ต้องรอลุ้นว่าศาลปกครองจะมีคำพิพากษาเป็นศาลปกครองสูงสุดนะคะจะพิพากษาให้ยุติสร้างเลยหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องรอกันอีกรอบหนึ่ง
ครับล่าสุดเมื่อเช้าครับก็มีการเดินทางไปอ่านไปฟังคำพิจารณาครับ อย่างคนหนึ่งที่ร่วมเดินทางไปกับชาวบ้านก็คือคุณ น้ำนิ่งอภิศักดิ์ทัศนีนักข่าวพลเมืองบีดฟอร์ไลท์ครับคือเขาเดินทางไปกับชุมชนไปกันตั้งแต่เช้าครับเพื่อที่จะอยากจะแสดงจุดยืนว่าฉันต้องการที่จะรักษาชายหาดผืนนี้เอาไว้บรรยากาศสดๆตอนเช้านี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกับน้ำนิ่งนะครับ
ค่ะ
เนี่ยการที่ศาลมีความเห็นว่า โครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นหาดม่วงงามเนี่ยมันลุกลงไปในทะเลแล้วทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงของสภาพชายหาดนะครับแล้วก็การที่พี่น้องประชาชนยืนยันข้อมูลทางวิชาการต่อศาลเนี่ยมันทำให้ เกิดบรรทัดฐานทางกฎหมายในการที่จะวินิจฉัยว่าโครงการที่มีผลกระทบต่อชายฝั่งเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องปฏิบัติต่อไปอย่างไรนะครับแล้วก็การที่พี่น้องม่วงงามลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับในการปกป้องทรัพยากรหาดทรายแล้วก็การที่เราใช้ข้อมูลความรู้ทางวิชาการมายืนยันต่อศาลมันทำให้ ปกป้องชายหาดได้ซึ่งผมคิดว่าวันนี้มีความหมายมากว่าศาลเห็นว่าหาดม่วงงามไม่มีการกัดเซาะชายฝั่งแล้วก็ถ้าที่อื่นๆที่มีปัญหาเรื่องของการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเนี่ยผมคิดว่ากรณีม่วงงามจะเป็นบรรทัดฐานสำคัญและเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการต่อสู้ของภาคประชาชนต่อไป
ในฐานะที่เป็นคนม่วงงามก็รู้สึกดีใจ มันก็เป็นผลดีกับหาดอื่นด้วยเขาแต่นานเท่าไหร่หนูก็ไม่รู้
ท้องถิ่นเราก็ยังยืนหยัดเหมือนเดิมนะเราต้องเน้นประชาชนพี่น้องของคนม่วงงามนะครับถ้าเขาเห็นด้วยเราก็คงจะเดินให้เขาสร้างแต่ในเมื่อพี่น้องประชาชนคนม่วงงามไม่เห็นด้วยเราก็ต้องเดินตามพี่น้องประชาชนถ้าจะรอได้ก็การทำมาหากิน คนที่หาปลาริมตลิ่งสามารถจะทำได้แล้วก็นักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวที่มา เยี่ยมชมพื้นที่ชายหาดของม่วงงามนะครับก็ จะได้มีพื้นที่หาดทรายนะ
เป็นข่าวดีของชาวบ้านที่หาดม่วงงามและคุณผู้ชมทางบ้านที่เล็งจะไปเที่ยวที่ม่วงงามเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของสงขลาด้วยนะคะคำถามคือกรมโยธาธิการและผังเมืองเห็นว่ามีการกัดเซาะก็เลยมีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นแต่ศาลปกครองท่านเห็นว่าน่าจะ
ครับ
ไม่ใช่การกัดเซาะแบบถาวรคำถามคือชาวบ้านเอาข้อมูลอะไรไปเล่าให้ศาลฟังเอาอะไรไปยืนยัน
ครับ
ลองชมภาพนี้ค่ะ เป็นข้อมูลที่ชาวบ้านเขาวัดหาด ก๊อตคะอันนี้แฟนต้องบอกว่าเป็นข้อมูลทางวิชาการแต่ว่าเป็นข้อมูลวิชาการผ่านงานวิจัยระดับชุมชนใช้คำนี้ได้เลยนะคะ
อ่า
เพราะว่าชุมชนเขาใช้อุปกรณ์อย่างง่ายอะค่ะคุณผู้ชมไปวัดชายหาดเพื่อยืนยันข้อมูลและเก็บข้อมูลว่าหาดม่วงงาม ไม่ได้เกิดการกัดเซาะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตามช่วงมรสุมหมายความว่าอะไรคะหมายความว่ามรสุมหาดจะแคบๆค่ะ
อืม
ลมแรงอะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูภาพ ช่วงมกราคมเนี่ยเป็นช่วงมรสุมนะคะคุณผู้ชมชายหาดเขาจะแคบหน่อย
ครับ ในช่วงเดือนมกราคมเนาะ
ใช่
คือชายหาดจะมีประมาณนี้ครับแต่ว่าคุณผู้ชมลองดูภาพข้างล่างครับคือชายหาดกว้างขึ้นเยอะเลยพี่แฟง
ค่ะเป็นช่วงมีนาคมเมษายนช่วงที่คุณผู้ชมชอบเที่ยวในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะหาดจะกว้างขึ้นค่ะดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยภาพนี้ยืนยันชัดเจนว่าการกัดเซาะเนี่ยเกิดขึ้นแบบชั่วคราวใช้คำนี้ได้นะคะแต่ว่าพอหมดหน้ามรสุมหาดเขาสามารถฟื้นกลับมาได้มีหาดทรายที่มีความกว้างในช่วงที่ไม่มีมรสุมนะคะเครื่องมือที่ชาวบ้านใช้ทำงานชื่อว่า water level ค่ะก็ใช้ท่อ PVC เชือกต่างๆสายยางวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการวัดชายหาดวัดเป็นประจำทุกๆเดือนแล้วนำข้อมูลตรงนี้ล่ะค่ะไปยืนยันต่อศาลนะคะว่าชายหาดในพื้นที่ไม่ได้เป็นการกัดเซาะแบบถาวรจน ต้องมีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่น ลองฟังเสียงกันหน่อยลองชมภาพกันหน่อยชาวบ้านอยากจะเล่าให้ฟังว่าการวัดชายหาดไม่ง่ายแต่ทำได้ค่ะ
ของเซฟหาดม่วงงาม ก็ทำการเก็บข้อมูลจากจุดต่างๆ จุดตรงไหนเขาอ้างว่ากัดเซาะเราก็จะไปเก็บข้อมูลตรงนั้นเป็นประจำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็มีการวัดหาดประจำทุกเดือน การวัดหาดของเราเราจะเริ่มจากมรสุมเมื่อปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้ค่ะเราก็จะวัดไปเรื่อยๆเราจะเก็บข้อมูลตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นข้อมูลยืนยันกับศาลว่า หาดม่วงงามของเราไม่ได้กัดเซาะการกัดเซาะของม่วงงามนี้เป็นการกัดเซาะชั่วคราว เราก็อยากจะใช้ การป้องกันแบบชั่วคราว การปักไม้ การเอากระสอบทรายมาวาง พอหลังจากมรสุมไปแล้ว มันก็จะกลับมาคืนสู่สภาพเดิม
ช่วงมรสุมเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นเราก็จะได้ระยะไม้แบบน้อยกว่าแต่ถ้าช่วงแบบหมดหน้ามรสุมหน้าหาดเรากว้างขึ้นเราก็จะได้ระยะไม้ไกลกว่าซึ่งเราจะได้รู้ว่าก่อนหน้ามรสุมของเราหาดมีกี่เมตรหลังมรสุมหาดเรามีกี่เมตร เพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะมันไม่ได้มีการกัดเซาะคือในทุกๆเดือนเรามองเห็นว่าระยะไม้ของเรายังเหมือนเดิมอะค่ะยังหาดเรายังอ้วนเหมือนเดิมมันดีกับชุมชนตรงที่ว่าเรามีหลักฐานเรามี ข้อมูลแบบนี้เพื่อที่จะยืนยันว่าเนี่ยเราทำกันแบบนี้นะเป็นขั้นเป็นตอนเรา มีสิ่งยืนยันนะคะ
คือชาวบ้านใช้คำว่าหาดยังอ้วนเหมือนเดิมเมื่อหมดมรสุมหมายถึงว่าหน้าหาดอะกว้างเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ นี่ให้ดูภาพกันหน่อยครับสภาพชายหาดปัจจุบันนี่เพิ่งถ่ายมาเมื่อวานนี้นะครับพี่แฟง
เฮ้ย ช่วงนี้มรสุมคุณผู้ชมจะเห็นคลื่นลมแรงแต่ว่ายังมีชายหาดอยู่นะ
ใช่ครับแต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าพอหมดฤดูกาลมรสุมไปแล้วเนี่ยชายหาดก็จะกลับฟื้นตัวคืนสภาพได้เหมือนเดิมนะครับคือทุกวันนี้คือเราจะพบว่ามีการจับสัตว์น้ำหาหอยเสียบการวางอวนทับตลิ่งลุนเคยพี่แฟงรู้จักลุนเคยไหมครับ
รุนเคยก็คือเป็นวิธีการในการหาเคยมาทำกะปิไง
ใช่ คือพวกนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพชายฝั่งที่ทำได้ตามฤดูกาลเลยนะครับคือชายหาดม่วงงามคุณผู้ชมครับตรงนี้ไม่ห่างจากตัวเมืองสงขลานะครับถ้าดูจากภาพหาดตรงนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 7.2 กิโลเมตรถ้าดูผิวเผินชายหาดม่วงงามในสายตาของคนอื่นอาจจะดูทั่วไป ก็เคยเห็นกันแล้วเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับคนม่วงงามเองเขาเกิดแล้วก็เติบโตมากับที่นี่แน่นอนวิถีชีวิตและก็ความผูกพันความทรงจำ ตรงนี้เขาก็มีข้อเสนอว่ามีหลายวิธีที่จะแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งแบบชั่วคราวครับ
ก็ถ้าเกิดว่าหาดม่วงงามเนี่ยคือส่งผลดีแน่ๆเพราะหนึ่งพื้นที่ในจังหวัดสงขลาเนี่ยชายหาดนี่ยังไม่กี่พื้นที่เลยนะคะแต่ว่าสมบูรณ์เพราะว่าถ้ามาม่วงงามเนี่ยในพื้นที่หมู่ที่2เนี่ยก็ยังมีเต่ามาวางไข่อยู่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรที่เราทำกำแพงกันคืน ถ้ามาเต่ามันก็ไม่สามารถขึ้นมาวางไข่ได้แล้ว
การที่ มีกำแพงกั้นคลื่นทำให้ชายหาดเราหายไป มันไม่ใช่เฉพาะที่ม่วงงามที่อื่นที่อื่นๆในคาบสมุทรสทิงพระ พวกเราก็ไม่อยากให้เกิดกำแพงกันคลื่น การที่มีชายหาดมันสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมาย
ถ้าเกิดที่นี่เกิดได้ที่อื่นก็ต้องแบบไม่เหลือค่ะ หนูคิดว่าวางกระสอบทรายหรือไม่ก็ปักไม้ ค่ะวางกระสอบทรายดีที่สุดพอเวลาช่วงมรสุมเนี่ยเราก็เอาทรายหน้าหาดเนี่ยค่ะเอาใส่กระสอบแล้วก็วางเป็นแนวแต่พอหมดหน้ามรสุมเราก็สามารถกรีดสอบนั้นเอาทรายกลับมาที่เดิมอะค่ะมันเป็นมาตรการที่หนูว่าคิดว่า
คือขออนุญาตใช้คำพูดของอาจารย์สมปรารถนาฤทธิ์พริ้งท่านชอบพูดว่าถ้าชายหาดกัดเซาะแบบชั่วคราวก็ต้องสร้างการ ป้องกันแบบชั่วคราว แต่ถ้ากัดเซาะแบบชั่วโคตรหมายถึงถาวรเนี่ย
ครับ
มันก็มีรูปแบบโครงสร้างแข็งที่ช่วยได้แต่มันต้องพิสูจน์นะว่ามันกัดเซาะแบบชั่วโคตรหรือว่าถาวรจริงๆนะคะ ดังนั้นตรงนี้เมื่อชาวบ้านเขาพิสูจน์แล้วว่ากัดเซาะแบบชั่วคราวนะคะ ที่หาดม่วงงาม ก่อนหน้านี้เราก็เลยเห็นแคมเปญใน Facebook ในโลกออนไลน์
ครับ
Save หาดม่วงงาม
นะ
นะเกิดเป็นแคมเปญกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีความพยายามในการที่จะปกป้องชายหาดในจุดนี้ค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเฉพาะคนม่วงงาม เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยดิฉันเข้าไปดูข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน Seaside นะคะ ทางเครือข่าย Beach for Life ค่ะ ร่วมจับตากำแพงกันคลื่นนะคะ ใช้ชื่อแคมเปญนี้ว่า Citizen Watch ค่ะ ชวนคนไทยร่วมจับตากำแพงกันคลื่น ก็ดูสิ จุดที่ปักหมุดเข้ามานี่คือพิกัดการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นสร้างแล้วนะ
ครับคือจะเห็นว่าสองฝั่งของประเทศเลยนะครับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งของอ่าวไทย
ที่ปักกันเข้ามา ค่ะ
คือเต็มไปด้วยกำแพงกันคลื่นที่ก่อสร้างขึ้นมาและล่าสุด เอาอีกแล้วครับเกิดขึ้นที่หาดทรายรีที่จังหวัดชุมพรครับที่กำลังก่ออยู่ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลในพื้นที่ชายฝั่งนะครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นหลายพิกัดที่มีการปักหมุดรายงานกันเข้ามานะคะจริงๆคุณผู้ชมทางบ้านเวลาไปเที่ยวหรือว่าบ้านของคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนเนี่ยจริงๆอยากจะชวนปักหมุดเล่าเรื่องมากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมข้อมูลของ Beach for Life เนี่ยค่ะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะพบว่าตั้งแต่ปี 56 ถึงปี 62 8-9 ปีได้ไหม
8 ปี
8 ปีนะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมีโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นเกิดขึ้นถึง 74 โครงการระยะทางเท่าไหร่นะคะก็ 74 โครงการระยะทางรวมๆก็
ระยะทางรวมๆประมาณ 35 กิโลเมตรตลอดชายฝั่ง
งบประมาณไม่น้อย
งบประมาณคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับงบประมาณที่ใช้ไป 7,000 ล้านบาท
ค่ะ 74 โครงการกับงบประมาณ 7,000 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นในช่วง 8 ปีที่บอกไปเนี่ย 56 ถึง 62 เนี่ยความน่าสนใจก็คือในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีการทำ EIA หรือว่ารายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้แหละก็เป็นเรื่องที่หลายพื้นที่กังวลใจนะคะ
ครับ
ดังนั้นชวนคุณผู้ชมทางบ้านร่วมจับตาปักหมุดรายงานกันเข้ามา
ครับ
ผ่านทาง QR code นะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้อ่ะมาแล้วผ่านหน้าจอสแกนได้เลย
สมมุติว่าไม่ใช่แค่เฉพาะชุมชนที่อยู่ใกล้กับชายทะเลเท่านั้นสมมุติไปเที่ยวอย่างที่ฟักแฟงบอกไปนะครับเห็นว่ากำลังจะมีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นหรือว่าเห็นโครงสร้างแข็งก็สามารถที่จะร่วมปักหมุดเพราะว่าตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
Data ข้อมูลเพื่อที่จะช่วยสื่อสารแล้วก็เห็นภาพรวมของประเทศได้นะครับ
ค่ะอยากให้ดูสั้นๆแล้วกันค่ะเวลาจำกัดแต่อยากให้ดูจริงๆคุณผู้ชมดูจุดนี้ปากน้ำปานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ภาพบนยังไงดีก๊อตตอนนั้นหาดสวยๆเลยยังไม่มีกำแพงกันคลื่นเนาะ ปี 2009
คือไปทะเลฟักแฟงครับคือเราจะนึกถึงหาดทรายแสงแดดแต่ว่าภาพข้างล่าง มันต่างจากความคิดของเราเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นจุดที่มีการก่อสร้างกำแพงกันขึ้นแบบขั้นบันไดแล้วนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าก่อน before after เป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมรายงานสถานการณ์แบบนี้เข้ามาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชมและล่าสุด คุณผู้ชมติดตามท่านนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะที่ท่านลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ไปครม.สัญจรนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนในพื้นที่เหมือนกันเพราะมันเรื่องใหญ่อะชายหาดของประเทศไทยนี่โอ้โห ยาวอ่ะแล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจด้วยนะคะทางเครือข่ายประชาชนภาคใต้ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งยั่งยืนแล้วก็กลุ่ม Beach for Life ก็เลยไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีในระหว่างที่เดินทางครม.สัญจรที่กระบี่ค่ะขอได้ไหมขอให้แก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในวงเล็บผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะดูข้อเสนอ7ข้อ ที่เขาไปยื่นตั้งใจจะส่งถึงนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชม7ข้อขึ้นมาให้ดูแล้ว แฟงสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันค่ะ7ข้อนี้หัวใจสำคัญก็คือถ้าจะทำโครงการกำแพงกันคลื่นสิ่งสำคัญดูที่ข้อ1ต้องจัดทำ EIA นะคะและหัวใจสำคัญจาก7ข้อเสนอนี้ก็คือต้องเป็นการทำกำแพงกันคลื่นอย่างมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนคนในพื้นที่แล้วจริงๆต้องเป็นคนทั่วไปด้วยนะที่มีส่วนรับผิดรับชอบเพราะว่าเราทุกคนก็เป็นเจ้าของทรัพยากรเหมือนกันนะคะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงมรสุมทางใต้ไปแล้ว